True Move H 3G Plus
สัมผัสสุดยอดสมรรถนะระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์
ศูนย์สุขภาพสตรีกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Weekly C3 ในสัปดาห์นี้หลังจากซีมางานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ IT นะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้มาซิดนีย์ออสเตรเลีย หลังจากนั้นซีก็เลยได้ค้นพบเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่ออสเตรเลียเขาได้ใช้และเขาให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศที่คนพื้นเมืองหวงแหนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากๆ ดังนั้นเทคโนโลยีก็ไปตามวัฒนธรรมค่ะ เขามีเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกอยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตอนนี้เริ่มใช้ในบ้านเรือนแล้วรวมไปถึงพลังงานลมด้วยค่ะ
เป็นประเทศที่เอาจริงเอาจังกับพลังงานทดแทนเอามากๆเลยค่ะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าลักษณะสังคมวัฒนธรรมที่มีความผูกพันกับธรรมชาติ และก็อนุรักษ์ธรรมชาติ ทั้งภาครัฐเองก็ร่วมสนับสนุนด้วยทำให้มีการประยุกต์ใช้ solar cell กันตามบ้านเรือนอย่างจริงจังเลยค่ะในออสเตรเลีย โดยคาดว่าในอีก 38 ปีข้างหน้าออสเตรเลียหวังไว้เลยค่ะว่าพลังงานที่ใช้ในประเทศจะมาจาก solar cell ภาครัฐได้วางแผนในการวิจัยมากถึงปีละ 4,000 ล้าน US ดอลลาร์เพื่อพัฒนาพลังงานทดแทนให้สำเร็จ จะได้ไม่ต้องพึ่งการผลิตไฟฟ้าที่ต้องพึ่งถ่านหินจำนวนมากเหมือนที่ผ่านมาค่ะ หนึ่งในงานวิจัยที่น่าสนใจของรัฐบาลออสซี่นี้ก็คือการนำแสงอาทิตย์มารวมศูนย์ให้ความเข้มข้นของแสงในสูงๆแล้วยิงเข้าสู่หอคอยนะคะ แล้วก็ใช้อุณหภูมิสูงๆประมาณ1,000 กว่าองศาเซลเซียสเนี่ยมาผลิตเป็นโซลาร์ก๊าซผลลัพธ์ที่ได้คือเขาหวังว่าจะแปรรูปพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นก๊าซค่ะ เอาไว้ไปเป็นเชื้อเพลิงรถยนต์ต่อไปไงคะ นอกจากนี้ยังอยู่ในระหว่างการทดลองแล้วก็วิจัยกันอยู่นะคะ ก็มีการนำอากาศมาอัดความดัน แล้วก็หมุนกังหันผลิตไฟฟ้า
แหมเห็นแบบนี้แล้วก็ฝันไปไกลนะคะว่าจะดีแค่ไหนถ้าแต่ละบ้านเราเองเนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้า เราจะได้เรียนรู้ค่าของพลังงานไฟฟ้าต่างๆ ว่ามันมายากขนาดไหน เราจะได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุลค่ะ เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าก็จริง แต่ว่าอย่างไรก็ตามธรรมชาติกับมนุษย์ก็คงจะต้องอยู่ร่วมกันไปอีกค่อนข้างนาน ดังนั้นเนี่ยต้องบอกนะคะว่ามนุษย์ก็ยังคงต้องพึ่งพาธรรมชาติอยู่อย่าทำร้ายธรรมชาติ พลังงานทางเลือกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขอฝากเอาไว้ ให้คุณผู้ชมทุกคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐ ภาคเอกชน เราทุกคนอยู่บนโลกเดียวกัน ดังนั้นใช้เทคโนโลยีให้สมดุลกับชีวิตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ